สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อยดั้มซิ่งมานะครับ อ่าอยู่หน้างานมันเกษตรครับหน้างานใหม่ อ่าตัวหลังอาณาจักรญายนแล้วล่ะครับหมู่บ้านนี่ ตัวโน้นๆกะแล้วแล้วเก็บแล้ว อ่าตัวนี้ที่สองงานครับ อ่าล่อ บาวแมนล่อ เนื่นซื่อๆล่อจ่าจอยครับกำลังตามหลังมา ของหอมาหอดก่อนครับ มืออื่นน่าจะจบครับมืออื่น อื่นน่าจะจบ เจ้าของที่ว่าจะได้ดินตับครับโอ้ผมบ่เคยพอจักเทื่อ มีเท่าแม่นี่ล่ะว่าอยากได้ดินตับว่าซั่น แม่ชอบดินแบบนี้แหละว่าซั่นบ้า เข้าทางบักเผิงเลย คุณแม่จะสร้างบ้านครับ เดี๋ยวพูดละเจ็ดแปดเที่ยวครับวันนี้ มื้ออื่นบ่จบก็ยังน้อย แต่ว่าพยายามอย่าให้มันจบแล้วครับ เพื่อว่าจะได้ต่ออีกแปลงหนึ่งของคุณแม่คุณแม่ว่าให้ไปเบิ่งอยู่ทงเดินครับ อยู่กับหมออาร์ตสองคนก็ มีแนวแก่อยู่เด้ล่ะครับ เอามาบางหัน ยามแรงมากกันแนวนี้แหละครับ ตอกซะก่อน
บอกชื่อเขานะ
กับหัวหน้าอาร์ตครับ ของไผของอ้ายบ่
แม่นครับ
แก้ว ให้มักอยู่แนวนี้
ยังไงกับปากเดียวนะครับ
ปากเบี้ยวเมื่อบ่ได้เด้ อือๆ โอ้ดีดีดี
หืม
อ่ะเดี๋ยว รอบอแม่นครับ เดี๋ยวรอรถรอมาเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง อ้าวมาสอดปองนี่แนวใดบาดนี่ โอ้ยแดงเบิดรถ รถแล่นที่หิน มื้อนี้มาแล่นดินครับ พระเอกเมืองดอกบัวครับสุดหล่อ เอ้ยปาดไปเลย ตัวแรงครับตัวแรง แทบจะไม่มีเสียงเลยครับโอ้แนะนำเลยครับเด้อใครอยากเล่นเด้อสองร้อยสิบครับสุดยอด แห้งครับแห้ง อ๋อถอยไปเลยใช่ ถอยใช่ถอย ทั้งผีทั้งผี มาทั้งผีเร็วมาทั้งผี ขวาขวาขวา ตรงตรงตรง เอีกอีก โอ้พอแล้วพอแล้ว ถอกเลยถอกถอก อ่า รถปีครับรถปี ไหลไปไหลไปถมลำโพง ปลาลูกปลาต่อมาแรงงานดินครับมื้อนี้ ทิมลูกไว้บ้าน เสียงดังฟังชัด เดี๋ยวจะจอยเทหันกับเนินเทหัน พอดีเลยครับ อ่าผู้ที่ถามมาบังฝุ่น สองร้อยสิบเดี๋ยวผมจะจัดให้เบิ่งมือหนานะครับเด้อแต่วันนี้มันมืดแล้วมันบ่เห็นดอก ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเอาแล้วกัน เพราะว่าเวลามันหน่อยเพราะว่าขั้นถ้าสิถ่ายคลิปมันก็บ่ได้แล่นงานขั้นสิแล่นงานก็บ่ได้ถ่ายคลิปมันก็เลยบ่ลงตัวกันจักเทื่อครับ เนี่ยเมืองอุบลครับมีแต่คันงามๆเด้อรถเขา บ่ธรรมดาเด้ เอา ขี่บ่ามาแล้วครับเต็มกองเลยแถวทุกท้าย ปาดทั่วเฮ็ดคักแท้ ตาย
หรือว่า ใส่ใส่เปียกใส่
โอ้ยหลอกผู้ถ่ายเฮ็ดคักแท้สุนี่แม่ อ่ะตามเลยจ่ายจอยครับโศกปงเลียง โศกปงเลียงหก แทนที่จะว่าปงเลียงหนึ่งมันเอาหกก่อนเลยโศกปงเลียงนี่
มีหนึ่งสองสาม
บ่เอาหกก่อนเลย โบกแน่โบกมาเทขางกันนี่ล่ะเฮียงเลยสองเที่ยวเพิ่น
คือก่อนไง
ก่อนใหญ่แล้วประกาศว่าดันกับบ่ไปเลย
อยากไปบ่
ฮะแต่สอทอคำครับมื้อนี้
พระเอกได้นี่เก่า
เก่าครับเก่า
ขาละยี่สิบ
อืม ขาละเศร้าโลครับได้เก่าเที่ยวครับมื้อนี้
โอ้ยตกใจเบิด
นึกว่าจะรู้จังเฮือนบ่
เลยเลย ใส่เนี่ยใส่เนี่ย
เอามาจำเลยเด้อบ่าวเอามาจำเลย อีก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  โอ้ โอ้หมอหนันถอยมาเลยเว้ย โศกวงลาง โศกวงลางหก โอ้เล่างอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกโศกวงลางถาก่อน โอ้เที่ยวออกไอ้นี่ บอกออกไอ้ก่อนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดินเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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  มันบอกออกไอ้เนี่ย ขึ้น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 
ขึ้นเลยมาดิขึ้นเลย ปากขึ้น
โอ้ยตายก่อนใหญ่แห้ง
เป็นโยกขึ้นเลย
โอ้จนงอ โอ้ยไปปรับไม้สุนี่เด้อนี่เด้อจนงอ เอามาเอามาพี่จ้าไอ้ เฮ้ยบอกจ้าพี่
เอาออกอย่างนี้เลยนะ
โอ้กระบะเหลื่อมพองมองเลย
เอาไม่ดูติดว่ะ
หมดติดแล้วมันเหลี่ยม เอามาค้างพี่บอกจ้าพี่เฮ้ยฮัด มันนี่ตำรวจหยุดงานครับมาเรียนดิน
ไม่บอกไปเลย
เอาอีนี่ตัวละ ตำรวจหยุดงาน
โอ้วันนี้วันหยุด
เออวันอาทิตย์เนาะ มือก็หยุดอีก
พูดจะได้เป็นแทงสี่เหลี่ยมไหนเอา
ฝากช่องครับฝากช่องบ้าแม่นนำทัก
มาแม่นดับทักครับ
บ่เหตุแจกศาสตร์ ที่ได้หายกันอยู่เดียวนี่
วันเสาร์หน้าเจ็ด
แม่น
พี่
พี่มาแจพี่มาแจพี่จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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  เหยียบยางแตกดิ หักใส่ไปหักใส่ไปหน่อยนึง ขึ้นรอก่อน
ใส่
ตรงมาตรงมาถือแล้วถือแล้ว
ใส่ใส่ใส่ ขวามาขวามา
อีกอีกอีกไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ได้เบา อีกอีกอีก อีก พอ ทอกวะนี่ทอก ดับขึ้นซ่าซ่าวันยามตกลมที่หนากันหลอดน้ำมันเนี่ย ขึ้นซ่าแห้ง
เราสูงเนี่ยเอา
ขึ้นขึ้นนี่เร็วขึ้นนี่เร็ว
เปิดไปเดี๋ยววะดิ
โอ้ยมันเบิดได้น่ะนะมันอยู่นางนี่น่ะ นางแล้วนางแล้ว
เดินเดิน
เท่เท่ขี่หาดอีกล่ะพ่อพ่อพ่อขึ้นสุด
เปิดเลยเปิดเลย
โอ้
ไป
ค่อยๆค่อยๆหาไม่ค่อยปัดโถเดี๋ยวนี้บ่มีดินอันน้อยพี่เดก่อน โอ้ยเอามาทำไมเยอะแยะก่อนนี่
ว่าเรียนยิ่งใหญ่
โอ้ยตาย ว่าเรียนหินตะลิงเนาะ
ตัวอะไรครับ ตัว
ตัวนี้ ผมบอกให้ตัวตัวนี้
ทานสิได้บ่
เดี๋ยวเลยฮะ
เจ็ด
แม่นผมจอดเดียวเรียบร้อยขึ้นมายิ่งใหญ่อยู่
โอ้ยจอดที่ยังแล่นรถเนาะ เอาพบพรคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ต้อยดั้มซิ่งกันแน่ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ